สวัสดีครับผมจิมมี่ครับ
สวัสดีครับ ผมโอมกฤษครับ
อ่า
อืม
ถามถึงซีรีส์ก่อนเลยกำลัง
ได้เลย
อุ๊ย
เข้มข้น
ครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
เข้มข้นในความหมายไหนครับ
อ่ะทุกความหมายเลย
<chuckles>
ทุกความหมายเลยใช่ไหม
ตอนนี้เออใช่
ครับผม
แน่นอนว่า
ใน ในเรื่องของเนื้อเรื่องแล้วกัน
ใช่เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเพราะเดินมาถึง อี พี ที่ แปด แล้วนะครับก็
ใช่ครับ
ก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่เข้มข้นนะครับใน อี พี นี้แล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวอีก อี พี หน้าก็เข้มข้นมากกว่านี้อีกแน่นอนนะครับ
ใช่ครับผม
เรียกว่าเป็นแบบกราฟพุ่งพุ่งพุ่ง
พุ่งพุ่งครับแต่ว่า
จะพุ่งไปเรื่อย ๆ ครับ ผม
เออเอาคู่คู่เราก่อน
เออแต่ไปหยุด
<chuckles>
พาขึ้นเรื่อยๆเออยังไง
ครับผม
อืม
ซิ
สร้างเรื่องเหรอ
สร้างเรื่อง
อืมดี
เพทายรามินสร้างเรื่องนิดหนึ่งนะครับผมก็แต่ละซีนที่เราออกมานะครับ
สร้างเรื่องเหรอ
ก็จะแบบ Oh my god นิดหนึ่งนะครับ <chuckles>
โอ้ my god
อืม คุณรู้สึกยังไงบ้างครับผม คุณรามิน
เฮ้ย ไม่ใช่ผมจิมมี่
อ๋อ คุณจิมมี่นะครับ คุณจิมมี่
ใช่
เอาสวมบทให้นิดนึงอยากให้พูดถึงไหนๆก็แบบผ่านมาแบบเจ็ด อี พี แล้วเนาะ
อืม
ครับผม
มีซีนที่แบบประทับใจที่สุดๆของเราเออแปด
แปด
อี พี แล้วมีซีนที่ประทับใจที่สุดของเรา
ประทับใจที่สุดเหรอครับ
แต่ เอา
อืม
โอ้โฮ
เอาที่โอมชอบของจิมมี่แล้วก็จิมมี่ชอบของโอม
อืม
จิมมี่ชอบโอมเหรอ?
ซีนที่ชอบ ซีนที่ชอบ
อ๋อ ซีนที่ชอบโอเค
ซีนที่ชอบครับ เมื่อกี้ฟังผิดใช่ไหม ฟังผิดเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ๆ ๆ
ซีนที่ชอบซีนที่ชอบ
อา
ก็
อันไหนที่แบบว่าโอมเล่นแล้วแบบโอ้โหชอบมากจิมมี่ชอบมาก
ถ้าที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจน้องมีอยู่ซีนหนึ่งก็คือซีนที่เพิ่ง on ไปตอน อี พี แปด เหมือนกันก็คือเป็นซีนตอนที่น้องโดนพ่อเฆี่ยนอีกแล้ว
โอ้ย
แล้วเราแล้วเราก็วิ่งเข้าไปเราวิ่งเข้าไปช่วยน้องอ่ะใช่ไหมแล้วเราก็โดนพ่อปัดออกแล้วก็ทำแจกันแตกตอนนั้นนะ
ครับผม อืม
ที่เห็นนะเห็นแป๊บเดียวแต่ว่าจริงๆตอนถ่ายทำอ่ะคือเราเห็นน้องก่อนที่น้องจะเข้าซีนน้องเตรียมอารมณ์แบบนานมากครับแล้วก็เพื่อให้ซีนนั้นออกมารับรับ reaction ของการที่เพทายโดนเฆี่ยนให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นซีนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออด้านการแสดงของน้องน้องเป็นคนที่จริงจังกับการแสดงมากเหมือนกันใช่แล้วก็ตอนนั้นจำได้เลยว่าตอนขึ้นรถตู้กลับจากนครนายกวันนั้นผมก็เหมือนจับมือน้องแล้วก็บอกว่าเยี่ยมมากเลยวันนี้ที่ที่แบบเตรียมตัวแบบนั้นอะไรเงี้ย
โอ้โฮ
ก็คือประทับใจเลย
ครับอืม ใช่ประทับใจการทำงานของน้องวันนั้นมากครับ
มันจะมีซีนยิ่งกว่านี้ไหม
ขอบคุณครับ
ที่ยิ่งกว่านี้ในความหมายไหนครับ
ยิ่งกว่านี้เลยอ่ะ
เอา
Drama เหรอครับ Drama
ยิ่งกว่านี้จริงๆมันยิ่งกว่านี้อีกก็มีครับมีเรื่อย
เหมือนอยาก spoil ซีนไหนสักซีนหนึ่งก็ไม่รู้อะ
ๆไม่มีครับไม่มีครับ
<chuckles> ไม่มีไม่มี ไม่มีนะครับ
อ่ะแล้วเออ
จริงๆ
อืม
จริงๆยิ่งกว่านี้มีมีอยู่ของเอ่อชลันกับน้องคณินนะครับอันนั้นนะมียิ่งกว่านี้แน่นอนครับมียิ่งกว่านี้มียิ่งกว่านี้
ในเรื่องของ
อ่ะอ่ะ
ในเรื่องของ
ไม่รู้แล้วกัน
ใช่ครับ
อ่ะแล้วของโอมชอบซีนไหนของจิมมี่มากที่สุดที่ผ่านมาแปด
ต้องรอดู เอ่อถ้าเป็นซีนของพี่จิมมี่ใช่ไหมครับ
อีพี
เอ่อ จะคล้ายๆกับของพี่จิมมี่ แต่ว่าโอมอ่ะจะชอบตอนที่จิมมี่กำลังถือแส้อยู่ แล้วเขาอ่ะคิดในหัวอะไรบางอย่าง
อืม
ซึ่ง ซึ่งอยู่ อยู่ในตอนล่าสุดนะครับ อี พี ล่าสุด ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ต้องไปดูนะครับผม
อืม
ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันส่งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ่อ facial expression เอ่อ สกอร์เพลงอะไรต่างๆ มันทำให้โอมแบบรู้สึกว่าจิมมี่เล่นได้ขนลุกมากๆ แล้วก็โอมน้ำตาคลอมากๆเลยตอนตอนซีนนั้นแบบเป็นเป็นซีนที่ที่เล่นกับจิมมี่
อืม อืม
ด้วยตัวเองแต่ว่าชอบมากๆ เพราะว่าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
อืม
ก็ก็ได้ยินสมญานามพี่จิมมี่มานานว่าการแสดงนี้แบบ
เออ
สุดยอดก็
เขามั่วกันไปทั้งนั้นแหละ เขาอวยผมเฉยๆ
เออ
เฮ้ยเรื่องจริงครับผมเรื่องจริง
แต่ว่าสายตาเขาแต่ละซีนนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
จริงๆจริงๆชอบทุกซีนเลยครับของพี่รามินเอ่อแล้วก็ซีนที่แบบ
อืม
จะเล่นให้หมั่นไส้อะก็น่าหมั่นไส้จริงๆนะครับผมเออ
<chuckles>
แต่ดูแต่แต่
ซึ่งหลายๆคนก็หมั่นไส้เขาจริงๆก็
เออ
ใช่ครับก็เป็น
ถือว่าอันนี้เป็นการประสบความสำเร็จในการเรื่องของการแสดง
ใช่ทางการแสดงทางการแสดง
เอออันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้คนอื่นรู้สึกเมื่อ
นะครับผม
อืมใช่ครับ
ดู
แล้วมัน มันแปลว่าตัวละครมันได้ทำงานของมันอย่างเต็มที่แล้วแหละ แล้วก็
ใช่
ดีใจมากที่แบบการแสดงของเรามันไปถึงจุดนั้น อะไรเงี้ยครับ
พี่ออฟมาคุยกับเราบ้างไหมหลังจากที่ซีรีส์แบบออกไปแต่ละซีนแต่ละซีนเรามีแบบว่าไปคุยกับเขาบ้างไหมว่าเป็นยังไงโอเค
อืม
อ๋อ
ไหมยังไงอะไรเงี้ยหรือเราคุยกันเอง
ก็มีทั้งคุยกันเอง ทั้งคุยกับพี่ออฟด้วยครับ ยังไงเรื่องหลังบ้านก็ต้องคุยกันอยู่แล้วว่า เราจะ เราจะ on แล้วนะ หรือว่าจะเป็นยังไง
เขาชมเขาชมเราไหมแบบว่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ้ยซีนนี้อะไรเงี้ยเราเป็นพิเศษไหม
อ๋อพี่ พี่ออฟไม่ พี่ออฟ
ชมตลอดอยู่แล้วครับผม
พี่ออฟไม่ค่อยชมผมเท่าไร พี่ออฟซึนเดเระครับ
อ๋อเหรอ <laughs> อ๋อเหรอซีนเลยเหรอ
ซึนเดเระ พี่ออฟซึน
เอ้ยแต่ว่าก็รู้สึกว่าเขาก็ให้กำลังใจเราอยู่นะแบบแบบเวลาเราเล่นซีนต่างๆอะไรเงี้ยแบบว่าโอ๊ยโอ๊ยเก่งมากเก่งมาก
ซึนเดเระ อืม อ้าวงั้นแปลว่าด้วยความที่ผมอยู่มานานด้วยแหละมั้งครับ เราก็จะเห็นว่าพี่ออฟใน
อ๋อ
part นี้มาตลอด คือเขาจะเป็นคนที่ support น้อง ๆ อยู่ข้างหลังสุด ๆ เลยอะครับ ถ้าเกิดว่าจริง
อืม
ๆ ด้วยความที่เราอยู่มาตั้งแต่ดูมันดิแรก ๆ อะเนาะ แล้วเราก็จะเห็นได้ว่าจริง ๆ พี่ออฟบางทีเขาไม่ เป็นคนไม่ได้พูดอะไรเยอะ แต่ว่าสิ่งที่เขากระทำอยู่อะ
แต่เราก็รู้รู้ได้
จริง ๆ เขาแบกน้อง ๆ ยี่สิบสามสิบ คนไว้ข้างหลังอะ นั่นแหละคือเขา support น้อง ๆ อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ่ะอย่างตัวจิมมี่เองเนาะอย่างแบบซีนที่มันมีหลาย ๆ ซีนที่เรารู้สึกว่าเรากลัวว่าแบบคนอื่นเขาจะเกลียดเราไหมคนดูจะเกลียดเราไหม
มีครับ มีครับ
ที่ทำรุนแรงกับคณินเนี่ยอะไร
มมีมากเลยครับ จริง ๆ แล้ว ตอนแรกเรานึกว่า เอ่อ ทุกคนน่ะจะมอง มองเป็นการแสดง
แต่
แต่เราเริ่ม เราเริ่ม เราเริ่มมีคำถามแล้ว หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทุกคนมองเป็นการแสดงได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไปเจออะไรมาไปเจออะไรมา ไปเจออะไรมา
ก็ มันก็หลาย ๆ อย่างที่ว่าเรารู้สึกว่า มันจะมีความนิดหนึ่งอะ เหมือนแบบ อะ อย่างเราก็ยอมรับว่าเวลาเราเจอ เรา เราดูหนังใช่เปล่า แล้วมีตัวร้าย อย่างเงี้ย
อ่าหยิบเปลือกทุเรียนเหมือนกัน
เราเรา เรายังรู้สึกเลยแบบนิดหนึ่งว่าเออนี่ใช่
มันอินมันอินนั่นแหละ
มันอินอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกได้ว่า คนบางคนเวลาเจอเราเขาต้องแบบสวิตช์ปุ๊บ นึรอบหนึ่งเออก่อนที่แบบเขาเจอเราเขาอินปุ๊บ
เออนิดนึงนิดนึง
แล้วเขาก็ อา แล้วเขาค่อยยิ้มให้เรา อะไรอย่างเงี้ย
อ
เรา
แล้วนอกจาก
า
ก็รู้สึกได้
ความแบบว่าที่แบบความร้ายของคนคนก็จะสงสารทางนี้มาก สงสารโอมมาก
อืม ๆ ๆ
เพทายใช่ไหมครับผม
ใช่ เขาปูมาให้สงสารแบบ โอ้โฮ เพทายโดนอยู่นั่นแหละ
มันจะ เมื่อไหร่เราจะไม่ดราม่าเมื่อไหร่เราจะแบบมีความสุขในชีวิต
โอ้ยากจังเลย <laughs> ยากจังเลย
มีไหมอะ เพราะว่า คู่เราเป็นคู่ขมเลยครับอืมอะไร
ขมปี
เอา
ที่ไม่ดีเอามาให้ทางนี้เลยอะ
เอาไว้ตัดหวานนะครับผมเรียกได้ว่าซีรีส์ก็มีหลายคู่ก็จะมีหลายรสชาตินะครับผม่
ใช
สำหรับคู่รามินเพทายก็จะเอาไว้ตัดหวานเสียมากกว่านะครับผม
อา จะมีความเข้มข้นเข้มขมนิดหนึ่ง
ผมไปไงเออมันมีคนหลาย ๆ คน ลุ้นอะไรอย่างงี้ไง
อ
เพราะว่าถึงจะ
อ่
ืม
บอกว่าตอนนี้ไม่ต้องปูอะไรมามากทุกคนก็จะเห็นว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนี้
า
อือ ๆ ๆ
อะไรเงี้ยเออแต่แบบสุดท้ายแล้วคู่เรามันจะเป็นยังไง
ครับผม อืม
อืม
อ๋อเรียกได้ว่า
สุดท้ายแล้ว
หวานกี่โมงหวาน อี พี ไหน
โอ้โฮมีไหมเนี่ย
ต้องต้องติดตามดูนะครับผมไม่อยากสปอยมากนะครับ
จริง ๆ ผมว่าที่จะเข้มข้นสำหรับคู่เราก็ต้องไป อี พี หลัง ๆ เลยครับที่จะ
อืม
ที่จะค่อนข้างคลี่คลายกับ กับความสัมพันธ์และตัวละครว่าจะออกไปเป็นในแนวทางไหนเพราะ
แล้วความร้อนแรงความร้อนแรงของเราสองคน
ความร้อนแรงของเรา
ร้อนแรงเลยครับผมเน้นจังเลย
สองคน
เออความร้อนแรงล่ะ
คำว่าร้อนแรง เอ่อ
เอ่อ Flaming Lotus มากโอมอะ
เอา Flaming เหรอครับ Flaming รามิน
ใช่
Flaming เพทาย
Flaming Flaming เพทาย
ก็สำหรับความร้อนแรงเรียกได้ว่าร้อนแรงยังไงก็ร้อนแรงอยู่อย่างนั้น
เอ้ย
ร้อนแรงอยู่อย่างนะครับผม
ร้อนแรงอยู่อย่างเดียว
อยู่อย่างนั้นอ่ะ
อยู่อย่างนั้นแหละครับ
ใช่นะครับผมเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของตัวละคร
ก็ อืม เราก็จริง
เออ
ๆ แล้ว ก็บทมายังไงเราเล่นอย่างนั้นเลยครับ ทุก ทุกอย่างมีที่มาที่ไปเนาะ แล้วก็
อืม
เราทำให้เต็มที่ในด้านของที่เราต้องทำหน้าที่เรา อืม ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองในกองในการทำซีรีส์เรื่องนี้ แล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่มากตามบทเลยครับ
มีพลิกโผอะไรบ้างไหม
พลิกโผเหรอครับ?
เออมีพลิกโผอะไรแบบว่าเอ้ยใครลุ้นอะไรไว้แบบไม่ใช่แน่นอนมีไหม
อ๋ อ จริงๆในระหว่างรามินกับเพทายเนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนของมันอยู่แหละในตอนท้ายๆ
อืม อืม
เนาะ
อืม
ใช่ซึ่งอันนี้ผมอยากให้ทุกคนไปตามดูกันดีกว่าอ้าว
ตรงไหนนะ? พลิกโผในความหมายไหนนะ?
มันมันจะเป็นคือคือเราเราก็เราก็คงไม่แบบข่มอย่างนี้ไปตลอด
เอาแล้ว
หรือเปล่า?
หรือเปล่า
เออ
อ้าว สปอยล์แล้วครับ เรียบร้อย
ไม่แต่ว่าแบบเราจะเปลี่ยนไปทางข่มขึ้นข่มน้อยลง
อาๆๆล้อเล่น
หวานขึ้นบ้างหรือว่าจะ
ๆ ๆ
หรือว่าจะจบไปเลย
อ่า
จบไปเลยแบบนี้
เอออันนี้ก็ไม่รู้นะครับ
อ่ะ อันนี้อันนี้เหลืออีกกี่ อี พี นะ
ตอนนี้ก็
ตอนนี้ตอนที่แปดนะครับ
ก็เหลือสี่สิบสี่อีพี
มีสิบสี่ อีพีเหลืออีก
เหลืออีก หกครับ
หกอี พี นะครับ
เออพีคสุดๆของคู่เรามา อี พี ไหน
อืม
ที่สุดละของคู่เรามา อี พี ไหน
พีกสุด ๆ ของคู่เรา ผมว่าก็น่าจะเป็นตอนท้ายสุดแหละครับ
สิบสี่เลย
ตอนที่บทสรุปทุกอย่างแล้ว ผมว่า
ใช่
สิบสี่เลย
ใช่ อ น่า น่า น่าจะเป็นประมาณนั้นแหละครับ
สะใจไหมสะใจไหม
ไม่เท่าไร
สะใจไหม
สะใจเหรอ
สะใจเราไหม
ไม่เท่าไรครับ
อี พี สิบสี่จะสะใจเราไหม
อืม
สะใจไหม?
สำหรับผมผมสะใจ
สะใจเลยโอ้โฮ
ใช่
ได้ดังใจเลยสะใจสุด
ผมไม่เท่าไรเลยครับ
แต่ไม่รู้ว่าสะใจยังไงนะครับผม
ๆสะใจคนดูไหม
โอ้
สะใจคนดูไหม?
คิดว่าไม่บอกดีกว่าเนาะ
ทำไมเป็นคนที่พูดอะไรลับลมคมในมาก ๆเลยอะ
ก็ไม่อยากหลุดอะไรไปที่แบบที่มันจะทำให้หมดสนุกในการดูซีรีส์ไงอยากให้ทุกคนแบบ
อ๋อมากกว่านี้ใช่ไหม? โอเค
ลุ้นกันเอาเองนะครับผมเนี่ย
ได้ ใช่ครับ งั้นก็
คืออันเนี้ยเล่นเองก็อยากก็ยังอยากรู้อยากลุ้นเองเลยว่าแบบ
อืม
สุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงคือแบบเราก็รู้แค่เนื้อเรื่องใช่ไหมแต่ว่าเราไม่รู้ว่าอี
อืม
พี ไหนมันมายังไงบ้าง
อา ๆ ๆ ๆ
ใช่เรารู้แค่ว่าประมาณ อีพีนี้มันจะเป็นอย่างนี้
ประมาณนี้ๆ โอเค
ซึ่งก็อยากให้
ไม่
ไปติดตามกัน
ให้ทุกคนแบบติดตามกันเอาเอง
โอเค งั้นเราจะไม่พูดอะไรแล้วครับ
ใช่ อืม
อ่ะงั้นพี่ขอคนละแบบว่า
อ่า
คนละสามค
อ่ะสามคำ
สำหรับเราสองคนในเรื่องนี้
รามินเพทายใช่ไหมครับ
สำหรับคู่เรา
อู้
มาสำคัญนั้นคือ
สามคำ
ในเรื่องนี้เลยเหรอครับ
คู่เราเลย
ได้ครับ <chuckles>
ใช่ไหมนอกเรื่องเหรอ
โอเคครับ
<laughs>
ได้เอาในเรื่องดีกว่าในเรื่องดีกว่าในเรื่องดีกว่า
ครับผม ได้ยัง
ได้แล้ว
อ่ะที่นี่เลย
อย่างที่เห็น
<chuckles> ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ
เออ
เออก็ก็ก็ถูก นะครับ
เออ
สำหรับโอมนะครับก็ อ่า แซบพ่นไฟครับ
โอ้
โอ้
<chuckles>
ย
ยเผ็ดเหรอกินเผ็ดเหรอ
Flaming อีกแล้ว <chuckles> ครับผมก็
เฟรมมิ่งตลอดเลยบอกแล้วว่าเขาเป็นคนร้อนแรงตลอดวันนี้
เออนี่พี่มองภาพภูมิเปลี่ยนไปเลย
จริงแหละครับผม พี่พี่เคยเห็นผมเป็นคนยังไงนะครับ
ไม่รู้แหละ
อืม
โอ้แต่ช่วงนี้อมดูร้อนแรงมากขึ้นนะ
อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นเออร้อนแรง
เรียกได้ว่า
เท่าที่เท่าที่เจอมาใช่ครับ
ตามอากาศประเทศไทยตามอากาศประเทศไทย
นิดนึงนะครับผมเป็นคนธาตุไฟนะครับ
แต่ว่ามันเลยหน้าร้อนมาแล้วนะครับ
เอาเหรอ
หน้าฝนแล้วนะตอนนี้
เอาเหรอฝนก็ดับไฟไม่ได้เหรอ
เออ
อ่าโอเค
ครับแน่ <chuckles>
อ่ะฝากค่ะ
ครับผม
อืม
ก็จิมมี่โอมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับตอนนี้ดำเนินมาถึง อี พี ที่แปดแล้วนะครับสัปดาห์หน้าเป็น
อืม
อี พี ที่เก้านะครับผม
แน่นอนครับ
เรื่องราวก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับสามารถติดตามได้ที่ไหนครับจิมมี่พี่จิมมี่
ใช่ครับ ก็ช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผมจิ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  ล้อเล่นล้อเล่นช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผมสามทุ่มครึ่งนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าตอนสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยก็จะเป็นทางไอฉียี่
ได้เลย
rerun นะครับผมแล้วก็เป็น uncut ด้วยนะครับก็จะยาวขึ้นมาดูได้เต็มเต็มที่เต็มตาเลยนะครับผมฝากด้วยกับข้ามฟ้าเคียงเธอ
เวอร์ชัน uncut ใช่ ใช่ครับผม
The Next Prince ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย